หลายคนคงสงสัยนะครับว่าใครที่ใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริด แบบนี้นะครับทำไม ชาร์จช้าจังเลยครับยิ่งใส่แผงเยอะยิ่งไม่ชาร์จเลยครับเดี๋ยวพามาดูการทดสอบกันนะครับสำหรับการทดสอบนี้ก็ใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดของคุณวสันต์นะครับเป็นงานซ่อม อาการก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับมี ไอ จี บี ที เสียอยู่สองตัว MOSFET อีกแปดตัวรวมไปถึง ตัว R ตัว C ไดโอดนะครับ Zener ไดโอดก็เปลี่ยนใช้งานได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ทำการทดสอบดึงโหลดใช้งานกันอยู่นะครับ แล้วแบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี Samsung เอส ดี ไอ นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ครับ ในตู้นี้ก็จะเป็นตู้ power box ที่ผมใช้ในการเดินทางครับเวลาเดินทางไกลๆก็จะติดไว้ที่รถนะครับมี charger มีอินเวอร์เตอร์มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับก็แปลว่ายกไปเครื่องเดียวนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้ทำการดัดแปลงเรียบร้อยแล้ว modify เรียบร้อยแล้วสามารถใช้กับตู้เชื่อมได้นะครับ จะเห็นว่าขั้วสองขั้วนะครับผมดึงมาจากขั้วแบตเตอรี่นะครับออกมาจุดนี้สายเส้นใหญ่ๆแล้วก็มาเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ใช้ charger แบบ เอ็ม พี พี ที ชาร์จอยู่ครับใช้แผงชุดเดียวกันเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเป็นแผงขนาด สามร้อยสี่สิบ วัตต์ mono half cell สองแผงอนุกรมกันเข้ามาครับ แรงดันที่เห็นหน้าเครื่องนะครับก็จะขึ้นที่ ห้าสิบแปดจุดหก ครับแล้วก็กระแสชาร์จตอนนี้ที่ สิบสองจุดหก แอมป์ครับ ตอนนี้ใช้ charger ตัวนี้ชาร์จอยู่ มาดูที่ Smart บี เอ็ม เอส ครับแจ้งมาว่าแรงดันมีที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับกระแสชาร์จอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด แอมป์ครับเวลามีการดึงใช้งานมันจะมีการติดลบนะครับนี่กระแสเพิ่มขึ้นแล้วนะครับที่ แปดจุดห้า อันนี้เป็น charger แบบ เอ็ม พี พี ที นะครับในการชาร์จตอนนี้นะมีขึ้นมีลงแล้วแต่แสงแดดนะครับ ถ้าเรามีการดึงโหลดไปใช้งานนะครับนะกระแสที่แสดงหน้าแอปนะครับก็จะติดลบเดี๋ยวผมจะลองดึงไฟดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ติดลบนะครับ เมื่อกี้ทดสอบใช้ charger ในตัวของมันนะครับ ชาร์จดูนะกระแสหายไปเยอะมากนะครับ ถ้าตัวนี้ชาร์จได้ หก แอมป์ถึง แปด แอมป์ครับตัวนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ แอมป์เท่านั้นนะครับทั้งที่ใช้แผงเหมือนกันครับ เนื่องจากว่า charger ในอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ครับ เป็น low volt นี่ดูสเปคเลยนะครับ rate current ได้ที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ถ้าใครเอาไปต่อใช้งานครับ ก็ดูแผงด้วยนะครับ ไม่ให้เกินที่ แปดสิบ โวลต์ ดี ซี ครับ ไม่ให้เกิน แปดสิบ โวลต์ ดี ซี นี่นะครับ แล้วก็แผงก็อย่าต่ำมากนะครับ อย่างนั้นเครื่องไม่ทำงาน เมื่อกี้ลองทดสอบดูครับที่แรงดัน แผงที่ สามสิบสอง โวลต์นะครับนะระบบ charger ยังไม่ทำงานเลยครับ แล้วก็ถ้าแรงดันเกิน แปดสิบ ก็ไม่ทำงานเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะทำให้ อินเวอร์เตอร์หรือว่า charger ในเครื่องนี้เสียหายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูระหว่าง charger แบบ เอ็ม พี พี ที แล้วก็แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ในตัวเครื่องนี้นะครับ การต่อใช้แผงนะครับที่ติดตั้งให้คุณลูกค้าตอนสมัยก่อนนะครับ เมื่อเมื่อก่อนผมก็ใช้อินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าราคาถูกราคาไม่ถึงหมื่นครับ แต่ใช้งานได้ดีนะ ผมจะต่อแผงที่ หนึ่ง หนึ่งแผงนะครับ แล้วก็นำมาขนานกันนะไม่เกินสี่แผงครับ หลายคนใช้สองแผงมาอนุกรมกัน แล้วก็ทำเป็นสี่ string นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ผลที่ได้ออกมาก็คือว่า ไม่ต่างกับสี่แผงครับ ไม่ต่างกับการต่อใช้งานแค่สี่แผง นะครับ จะใช้สี่แผงแปดแผง การชาร์จไม่ต่างกันเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีการ boost อะไรต่างๆครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ทดสอบที่หนึ่งร้อยวัตต์ครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ที่จริงมันชาร์จมาที่ สิบสอง แอมป์ นี่นะครับ สิบสองจุดเก้าสี่ นะ แล้วทำไม บี เอ็ม เอส เห็นแค่ หก แอมป์นะ เนื่องจากว่า ตอนนี้เราดึงโหลดอยู่นะครับ มันก็หักลบ เอ่อ หัก หักลบกันไปนะครับ หักล้างกันไป เดี๋ยวมาดูนะครับว่า กินกระแสกี่แอมป์ที่เครื่องนี้ นี่เห็นไหมครับ กินกระแสที่ หก แอมป์ แล้วก็เหลือชาร์จที่ แปด แอมป์นะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ กระแสขึ้นขึ้นลงลง ก็ร่วมประมาณสัก สิบสอง แอมป์นะครับ ก็เท่ากับที่ charger ชาร์จลงเครื่องครับ ชาร์จลงแบต แบตเตอรี่มีที่ ยี่สิบห้า โวลต์ที่เครื่องก็บอก ยี่สิบห้า โวลต์ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะนะ พอดีผมหรี่ไฟในห้องนะครับ ถ้าเปิดสว่างแล้วก็ การถ่ายคลิปนะครับ ภาพมันจะสั่นๆ เนื่องจากว่าไฟในห้องนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี มันไม่ค่อยถูกกับกล้องเท่าไหร่ครับ นี่คืออะไรที่เปลี่ยน จากตัวนี้นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เครื่องนี้มาดูกันนะครับ ตอนนี้ดึงโหลดที่ แปดสิบหก วัตต์นะครับ กินกระแสที่ หก แอมป์ครับ เดี๋ยวผมจะหยุดการชาร์จก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่า เวลาเราดึง โหลดไปใช้งานนะครับ กระแส ด้านที่แจ้งทาง บี เอ็ม เอส แล้วก็ทางเครื่องเท่ากันหรือเปล่านะครับ ผมจะหยุดการชาร์จ โดยการดึงแผงออกนะครับ ตอนนี้ไม่มีการชาร์จแล้วครับ บี เอ็ม เอส ก็แจ้งว่าติดลบ ที่ หกจุดสอง แอมป์ครับ หกจุดสอง แอมป์ก็มาจากตัวนี้นี่ ดึงไปใช้งานที่ หก แอมป์ ผมจะเพิ่มโหลดนะครับ เข้าไป เพิ่มโหลดแล้วตอนนี้ดึงที่ สิบสาม แอมป์ สิบสี่ แอมป์ มาดูที่ บี เอ็ม เอส ครับ อ่าติดลบอยู่ที่ สิบเอ็ด แอมป์ สิบหก แอมป์ อ่าใกล้เคียงนะครับ พัดลมทำงานแล้วครับ อยากรู้ว่าดึงกี่วัตต์นะครับ ก็เอา สิบสี่ แอมป์นะครับ เอากระแสมาคูณแรงดันครับ สิบสี่ สองหนึ่งสอง ก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ แต่ใครที่คล่องการคำนวณนะครับ ก็คงไม่ยาก มาดูนะครับ ใช้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด วัตต์ นี่ครับ กินกระแสที่ สิบสี่ แอมป์ เดี๋ยวผมจะดึงโหลดให้สูงกว่านี้ครับ แล้วก็ถือเป็นการทดสอบด้วยว่างานซ่อมนี้ใช้ได้หรือยังนะครับ ตอนนี้ผมดึงโหลดที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ หรือ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์ ดึงกระแสที่ หกสิบสี่ แอมป์เลยทีเดียวครับ มาดูกันว่า เท่ากันหรือเปล่า อ่า นี้ ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ จากเครื่อง แต่ที่แบตเห็นว่าดึงไปใช้ที่ หก อ่า ประมาณนี้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ สี่สิบแปด แอมป์ อันนี้เป็น ห้าสิบห้า อาจจะหน่วงนิดนึงนะครับ จะหน่วงนิดนึง ดึงโหลดที่พันกว่าวัตต์ ให้ดูเลยนะครับ เครื่องพวกนี้นะครับจะใช้ให้ดีให้ทนก็ต้องดูกำลังของเครื่องด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องให้มาที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ครับที่จริงเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับไม่ใช่เครื่อง สาม เค นะครับดูดีๆนี่เป็น สามพัน วี เอ สองพันสี่ร้อย วัตต์ บางคนเห็นเป็น สามพัน ก็ใช้ให้มันเต็ม สามพัน เลยไม่เหลือครับพังแน่นอน ถ้าอยากจะใช้ให้เยอะกว่านี้สูงกว่านี้นะครับก็หาเครื่องที่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ เครื่องจะได้ทนทานแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆเครื่องให้มาที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับนะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ไม่เกิน สองพัน นะครับก็ ไม่มีปัญหาใดๆครับอีกอย่างก็ต้องดูราคาเครื่องด้วยครับ ไม่ใช่ว่าราคาเครื่องอยู่ สี่ห้าพัน แล้วก็เอาไปใช้งานโอ้เป็นหมื่นนะครับมันไม่คุ้มนะ ก็ต้องดูกันดีๆนะถ้าอยากจะใช้เครื่องที่มันทนทานก็ต้องเป็นเครื่องตัวใหญ่ๆ ครับทนแน่นอนครับให้มันเหลือๆบ้าง เราจะใช้สักสามร้อยวัตต์ก็หาเครื่องสัก ห้า เค นะครับมาใช้นะ ก็จะใช้งาน ได้ดีครับเดี๋ยวผมจะ ลอง เอา charger นะครับช่วยชาร์จดู ตอนนี้ที่ บี เอ็ม เอส ขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเก้า ครับ ผมจะเสียบชาร์จครับพอดีไม่ได้ใช้เบเกอร์แผงไว้ อ่ายากนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนะครับ ตอนนี้ charger เริ่มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวที่ บี เอ็ม เอส นะครับนะ จะติดลบ น้อยลงนะครับตอนนี้ที่ บี เอ็ม เอส กับที่เครื่องจะไม่ตรงกันแล้วนะครับตัวนี้ยัง ห้าสิบสี่ แอมป์อยู่ แต่ที่ บี เอ็ม เอส นะครับเห็นชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แอมป์นะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็แปลว่า ตอนนี้มีแผงโซลาร์เซลล์ช่วย จ่ายไฟให้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับนะช่วยแบตเตอรี่นะช่วยจ่ายไฟ ร่วมกับแบตเตอรี่ ทำให้การดึงพลังงานจากแบตเตอรี่น้อยลงครับ ถ้า charger นะครับ ชาร์จเยอะกว่าที่เราดึงกระแสของแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ จะไม่มีการใช้แบตเลยนะจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ ดึงโหลดที่ ห้าสิบสาม แอมป์เลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองลดโหลดดูนะครับ ตอนนี้กินกระแสที่ สิบสาม แอมป์ครับ สิบสอง สิบสาม แอมป์ charger ผมมาที่ สิบสาม แอมป์ครับ ก็ใกล้เคียงกับ ที่ เราดึงโหลดไปใช้งานครับ จะเห็นว่า ไม่มีการใช้แบตเลยนะครับ หนำซ้ำมีการชาร์จลงแบตด้วยนะครับเมื่อกี้นะ ผมจะหยุดไว้ที่ โหลดเท่านี้นะครับ ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ วัตต์ แล้วก็มีการดึงแบตไปใช้งานที่ สิบสอง แอมป์ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ charger ในตัวเครื่องดูครับ ว่ามันต่างกับ charger ด้านนอก อย่างไรนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ มันต่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า charger ที่ใช้ด้านนอกเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ charger ที่ในตัวเครื่องเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม เดี๋ยวผมขอต่อต่อสายแผงแป๊บนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายแผงชุดที่ต่อ charger ตัวนี้นะครับ มาเข้าที่เครื่อง นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สัญลักษณ์แผงจะขึ้นนะ แล้วก็จะมีการชาร์จ ช้านิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับ สัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวก็จะมีลูกศรชี้เข้าที่แบตเตอรี่ครับ มาดูแรงดันที่มาจากแผงในขณะที่ มีการชาร์จนะครับ จะเห็นว่าแรงดันลดลง นะลงเรื่อยๆครับ ห้าสิบ โวลต์ สี่สิบเจ็ด โวลต์ สี่สิบเอ็ด โวลต์ ชาร์จเท่าไหร่ ไม่มีการชาร์จเลยนะครับ เนื่องจากว่าไฟจากแผงนะครับ ไปจ่ายให้โหลด เมื่อกี้ดึงโหลดที่ สิบสอง แอมป์ มาดูนะครับ ใช้แค่ หก แอมป์ เห็นไหมครับ เพราะว่าแผงมาช่วยที่ หก แอมป์ แล้วก็แบตมาช่วยที่ หก แอมป์ ครับ ก็กลายเป็น สิบสอง แอมป์ ใช้แผงครึ่งหนึ่ง ใช้แบตครึ่งหนึ่งครับ แต่ถ้าแผงมีเยอะนะครับนะชาร์จเกินกว่าที่โหลดที่เราใช้งานครับ มันก็จะมีเหลือมาชาร์จ เห็นว่าตอนนี้ไม่มีการชาร์จเลยนะเป็นศูนย์ แรงดันแผงลดลงวูบเลยนะครับ แรงดันแผงผมน่าจะอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ แต่เมื่อมาผ่าน charger ลดลงวูบเลยครับ เหลือที่ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้น ไม่มีการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดโหลดนะครับ จะได้ดูว่ามันมีการชาร์จหรือเปล่า นี่ผมปิดโหลดแล้วครับ จะเห็นว่ามีการชาร์จที่ ห้า แอมป์ ห้า แอมป์เท่านั้นครับ แล้วก็ถ้าใช้ charger ด้านนอกครับ ใช้แผงชุดเดียวกัน มีการชาร์จที่ สิบสอง แอมป์เลยทีเดียวครับ เท่าตัวเลยนะครับ มีการชาร์จเท่าตัวเลยทั้งที่ใช้แผงเหมือนกัน เปรียบเทียบง่ายๆครับ กับระบบ charger พี ดับเบิลยู เอ็ม และ เอ็ม พี พี ที ครับ การชาร์จต่างกันเลยครับ ตอนนี้ผมดึงโหลดครับที่ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ มันก็มีการดึง กระแสจากแผงไปจ่ายให้โหลดบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะชาร์จลงแบต นี่ไม่มีการใช้แบตเห็นไหมครับ ทางที่มีการใช้โหลด ใครที่เคยใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ เช็คดูบ่อยๆก็คงจะรู้ ครับ ว่าการทำงานของเครื่องเป็นยังไงครับ เรื่องระบบเทคนิคอะไรต่างๆครับ ก็ฝากไปยังคุณลูกค้าหลายๆท่านครับ ที่จะ คิดจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ครับ ไม่ว่าจะเป็น on grid off grid ครับ หรือว่าจะเป็นไฮบริดแบบนี้ จะใช้งานเท่าไหร่ก็ต้องคำนวณดีๆครับ ว่า จะใช้แบตเท่าไหร่เครื่องอินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ดีนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่กี่แอมป์ดีนะครับ ใช้ระบบไหนจะคุ้มกว่าก็คำนวณดีๆนะครับ โดยส่วนตัวของผมนะครับ แนะนำให้คุณลูกค้าหลายๆท่านครับ ที่คิดจะทำระบบโซลาร์เซลล์ครับ ผมให้ใช้เครื่องตัวใหญ่ๆไปเลย แล้วก็เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าตามประสบการณ์นะครับ ใหม่ๆผมก็ใช้เครื่องแบบนี้แหละนะครับ ใช้เครื่องเล็กๆแบบนี้แหละ หลังจากนั้นนะครับ มันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ ใครที่เคยใช้มันจะต่อยอดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครที่ใช้ สามพัน วัตต์แล้วลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่มีนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แนะนำมาตรฐานกับ การใช้งานกับบ้านทั้งหลังครับ แนะนำ ห้าเค ขึ้นไปเลยนะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ คุ้มมากนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องอะไรหลายๆรอบนะ ยังไงก็ต้องใช้เกิน ห้าพัน แน่นอนครับ ถึงจะคุ้มในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ แบบ off grid ครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้าร่วม หรือว่าจะมีไฟฟ้าเข้าร่วมก็ตามนะครับ แนะนำเครื่อง ห้าเค ขึ้นไปครับ แบตเตอรี่อย่างต่ำก็ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งร้อย แอมป์ครับ เอาละครับ พูดมาซะยาวนะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะ มีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ